ใช่ครับ ทุเรียน Baiyok Baiyok สกาย จบไปแล้วนะครับสำหรับ Baiyok บุฟเฟ่ทุเรียนฟีเวอร์นะครับประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะผมมารีวิวเนี่ยก่อนล่วงหน้า หนึ่ง ปีเลยนะครับ เพราะว่าตั้งใจให้ทุกท่านตามไปในปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะครับ <laughs> ไม่ได้มาช้าแต่อย่างใดเนาะบุฟเฟ่นะครับก็ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทครับ จองผ่าน Baiyok บุฟเฟ่ ดอท คอม นั่นเองนะครับ เราจองเสร็จแล้วก็ดิ่งตรงมาที่ชั้นล็อบบี้ของ Baiyok สกายได้เลยนะครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเราชำระแล้วนู่นนี่นั่นนะครับ ให้หลักฐานเรียบร้อย คุณเจ้าหน้าที่ก็จะให้ wristband ของเราพร้อมกับตั๋วนะครับ แล้วก็บัตรคิวนั่นเอง แล้วก็ดิ่งตรงไปที่ชั้น เจ็ดสิบห้า เพราะเราจะต้องเดินขึ้นไปต่อที่ชั้น เจ็ดสิบหก เดินเท้านะฮะ พอมาถึงชั้น เจ็ดสิบห้า ก็จะมีชั้นที่ spare สำหรับอาหารสำหรับใครที่หิวก็จะมีรองท้องก่อนนะครับ ทั้งของทานเล่นของทอดต่างๆใดๆนะครับพอถึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาเรียกเราไปว่าอาของคุณนะครับนั่งอยู่ตรงไหนตรงไหนนะฮะมาถึงแล้วเราก็นี่เลยเลือกที่นั่งที่ใกล้กับทุเรียนที่สุดนะครับเพราะเราตั้งใจมากินทุเรียนเนาะใช่ไหมทุเรียนที่สามารถแบบชี้ได้เลยว่าเราจะเอาภูไหนอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้เป็นภาพรวมของทางชั้น เจ็ดสิบหก นะครับก่อนที่จะไปดูของคาวเราไปดูของหวานกันก่อนครับ <laughs> ของหวานมีเยอะแยะมากมายครับมีทั้งพระเอกของเรานะครับทุเรียนนะครับมีทั้ง ข้าวเหนียวมะม่วงนี่ก็ของดีด้วยนะครับข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวขนุนมีทุเรียนย่างด้วยนะครับอืมหอมมากทุเรียนย่างผมไปชิมมาแล้วนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นโซนของหวานนะครับผลไม้ลอยแก้วต่างๆนะครับผลไม้สดจุใจเลยทีเดียวเข้ามาสู่ของคาวครับมีทั้งผัดไทยหอยทอดนะครับของทอดต่างๆชั้นนี้ก็จะบวกกับ มีทะเลด้วยนะครับบุฟเฟ่ทุเรียนก็จะมีบุฟเฟ่ทะเลด้วยนี่พิเศษนะครับพระเอกของเราก็คือพิซซ่าหน้าทุเรียนนั่นเองนะครับใครยังไม่เคยไปกินก็ปีหน้าเนาะสำหรับใครขาชาบูนะครับชาบูมีทั้งเนื้อนะฮะแล้วก็มีทั้งหมูนะครับอืมแซ่บเลยนะฮะทั้ง หมูก็มีหมูย่างนะครับไก่ย่างก็มีนะมาจนถึงส่วนที่เป็นของซีฟู้ดนะครับบาร์ซีฟู้ดนี่จัดเต็มเลยทั้งกุ้งหอยปูปลานะครับปลาหมึกก็มีนะครับมีทั้ง ปูตัวใหญ่ๆก็มีนะครับหอยหวานจัดเต็มอยากกินอะไรก็ชี้ชี้ชี้ได้เลยนะฮะอืมถัดจากโซนของซีฟู้ดนะครับก็จะเป็นในโซนของอาหารไทยมีส้มตำมียำนะครับพิเศษอย่างหนึ่งมีตัวข้าวคลุกน้ำปลาแบบไฮโซนี่นะฮะข้าวคลุกน้ำปลาทะเลอย่างนี้เลยใครยังไม่เคยกินก็ไปเจอได้ที่ตึก Baiyok นะครับและที่สำคัญผมชอบมากอย่างหนึ่งก็คือข้าวแช่ข้าวแช่จะเป็นแบบอารมณ์แบบข้าวแช่ที่ชาววังนิดนึงเออก็จะมี ความสวยงามเขาจัดจานมาดีนะครับ ทุเรียนเนี่ยจะมี สอง จุดนะครับ ทางเข้ามีทั้งซ้ายและขวานะครับ ใครเข้าทางเข้าที่ หนึ่ง ที่ สอง ก็จะมีตู้ทุเรียนคอย support ทุกคนอย่างดีนั่นเองนะครับ มาเสร็จแล้วเราก็ชี้ชี้ชี้ได้เลยว่าเราอยากกินอะไร แล้วก็บอกโต๊ะกับเจ้าหน้าที่เขา เจ้าหน้าที่เขาจะมีคนมาเสิร์ฟให้เราถึงโต๊ะเลย ไม่ต้องเดินพะรุงพะรังเดี๋ยวมันจะร่วงแตกได้นะครับ มาถึงผมก็สั่งเบาๆแล้วกันนะครับ เป็นยำ เป็นไข่ตุ๋นกับผลไม้อย่างนี้นะฮะ เพื่อที่จะเหลือท้องไว้กินทุเรียนนั่นเอง ทุเรียนที่ผมสั่งมานะคือผมเป็นคนชอบกินทุเรียนแบบกรอบ และสำหรับใครที่อยากกินบุฟเฟ่ทุเรียนบน Baiyok สกายแบบนี้นะครับ ก็เจอนู่นเลยปีหน้านะครับ ปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ตามกันมากินได้ ผมมารีวิวก่อนล่วงหน้าหนึ่งปีเลยนะ <laughs> สำหรับ Baiyok บุฟเฟ่ทุเรียนฟีเวอร์ สองพันยี่สิบห้า ก็จบไปแล้วที่ สองหมื่นห้าพัน ที่นั่งจุกๆครับ ปีหน้าเจอกันแน่นอนนะฮะ สองพันยี่สิบหก สำหรับทุเรียน Baiyok บุฟเฟ่จ้า